เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับเข้ากับข่าวภาคเหนือนะฮะวันนี้พบกับสองคนครับกำลังต่อสู้กันอย่างเมามันครับไม่รู้เขาทำอะไรกันนี่ฮะดูเลยเห็นเลยเห็นก็จ่าๆเลยไม่รู้เขาเอาโล่ชนกันไม่รู้เขาชนกันทำไมนะครับทำเข้าของชาวบ้านชาวช่องก็เสียหายหมดครับผม Domies ครับนักข่าวภาคสนามข่าวภาคขำไอ้ภาคอะไรวะกูบอกภาคอะไรวะภาคใต้อะเอ้ยอะไรครับเนี่ยอะไรคุณอะไรกูกูกูท้าทายกูท้าทายโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
อี กลับมาอีกครั้งนะครับวันนี้เราส่งนักข่าวคนใหม่ไปนะครับคนเมื่อกี้ตายไปเรียบร้อยแล้ว มันอยู่ไหนกันวะหาก็ไม่เจอ อ่ายังหากันไม่เจอนะครับอ่าตอนนี้กล้องเหมือนจะยังพบกับเอ่อทั้งสองคนไม่เจอนะฮะเดี๋ยวหาเดินเข้าไปหาก่อน เราต้องทำข่าวครับกลายเป็นนักข่าวที่ดีก็ต้องเอ่อบุกบ่าฝ่าดงครับลุยกันไปเรื่อยๆ อย่าไปกลัว
เอ้ยบีไฮบีไฮบีไฮ
ฮะอะไรอะไรบีไฮ
ด้านหลังอะด้านหลัง
อ๋อด้านหลังอ่ะชิบหายเอ้ยเอ้ยไปไปจะฟันก็ตีกันเองอ่ะโอ๊ย คุณน่ะ จะทำลายนักข่าวกันดิเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาดูสารคดีเต่ากันนะฮะอือดูจากด้านหลังนะครับมันมีกระดองที่แข็งนะฮะนี่ครับโอ้มีเต่าสองตัวครับเอ้ยทำไมเต่าได้โอ้ย
อุ้ย เต่ามา เฮ้ยเต่าหันหน้าชน
นอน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 เต่า
เอาเลย เอาละครับนี่กันเต่านะครับ
เต่าผสมพันธุ์
เต่ากำลังจะทำการผสมพันธุ์กันนะฮะนี่ครับลองดูนี่ครับเต่าตัวก็เข้ามาเอ้า
เต่าตาย
เดี๋ยวก่อนนะเต่าผสมพันธุ์หรือเต่ามาฆ่ากันวะเนี่ยอะไรเอาเอาเอาโอ้โอ้
เต่าพ่นพิษได้
ไอ้เหี้ยเต่าดุ เอ้ยอะไรโอ้ยนี่คือแบบเป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่นะฮะนี่หน้าหน้าถ่ายเก็บไว้นะฮะ
นะฮะนะฮะ
อืมเป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่นะครับ
นะฮะมันคือรถบังคับวิทยุนะฮะ
เป็นรถบังคับวิทยุนี่เด็กไทยเราฉลาดครับเราสามารถสร้างรถบังคับวิทยุได้ต้องถ่ายเก็บไว้ของดีมีประโยชน์แบบนี้น่าน่าน่าเชิดชูก็โอ้ย
นะฮะ นะฮะบรึ้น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 
มาอีกแล้วมันมาอีกแล้วเนี่ยเจออีกแล้ว อุ้ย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 เจ็บเจ็บเป็นเจ็บมันเจ็บพี่มันเจ็บเอ้ยมันจะตามมาทำไมเราผมเป็นนักข่าวเฉยๆอุ้ยนั่น
บรึ้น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 นักข่าวอยู่ไหนวะนักข่าวมายัง
นักข่าวไม่กล้าทำข่าวแล้วตอนนี้ อุ้ยไอ้ไอ้ใครทับผมวะเนี่ย นักข่าวทำอะไรผิด
อ๋ออันนี้เป็นบั้งไฟพญานาคบั้งไฟพญานาค
โหมึงก็ไม่บอกกูเลยกูได้ถ่ายเก็บไว้
โหบั้งไฟมันมาไว
ไม่บอกกันเลยเนี่ยครับเขาซุ่มมองทำอะไรอยู่ฮะตอนนี้ รู้สึกสงสัยเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วว่าโอ้ยเอ้า ไอ้คนเราก็แปลกนะถ่ายทำเฉยๆมึงเอาปากมีทำไมโอ้ยเฮ้ยตรงขาด้วยอ่ะเออถ่ายทำดีๆเออเออเอา แต่ไม่ทันถ่ายเลยดูถ่ายนี่ครับเต่านะฮะเต่าลุกขึ้นมาได้นะครับเป็นเต่ารุ่นใหม่นะครับ เต่าวันพ่อมึงยืนได้เหรอเออมึงนอนเลย
สัตว์
เอ้ยเอาทำไมนักข่าวยิงปืนได้เราต้องเป็นนักข่าวสายซุ่มนะฮะต้องทำต้องหามุมในการทำข่าวดีๆนี่ตรงนี้มุมไม่ค่อยดีหามุมอื่นดีกว่าเออ ดูกันไปเรื่อยๆดูกันยาวๆอย่างเงี้ย เฮ้ยใครปามีด ใครปามีดเดี๋ยวก็ใครสั่งให้คุณปามีดครับ ปามีดเหรอปามีดเหรอ ใครสั่งให้ปามีดผมเป็นนักข่าวอย่ามาปามีดกันดิ เราต้องเป็นนักข่าวสายซุ่มนะฮะนี่บุกบาฝ่าดงเราต้องถ่ายมาให้ได้เนี่ยสองคนเดินมาแล้วนี่มาแล้วไอ้ใครเอ้ยมันหมดโอ้ย ตลอดเวเลย เนี่ยก็ซุ่มอยู่ดีๆไม่ปามีดใส่ทำไมอ่ะ นี่ไงนี่ไงเออนี่เจอมุมในการถ่ายทำข่าวดีๆแล้วเอ้ยแล้วใครลงมาแบบ เออเนี่ยมุมเนี้ยดีๆเลยเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเจอเนี่ยเออเนี่ยนี่กำลังมุมนี่กำลังน่าสนใจแล้วเนี่ยเออกำลังต่อสู้อย่างเมามันเลยเนี่ยเออดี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 โอ้ชนโอ้ยไปชนประสานงานอือเมามันเมามัน ว่าไปเขาตีกันทำไมเอาเนี่ยเจอเจอแล้วอ่าแล้วก็ยิงแล้วว้าวเฮ้ยมันยิงได้ด้วยเว้ย อ้าวมันไปไหนอะ วอบอืม เหมือนไม่ได้ผลเอากล้องกู เป็นไงได้ไหมเอา กล้องใช้ไม่ได้กล้องพังเลยเวน
ที่เดิมที่เดิม
อันไงขอบคุณมากกล้องใช้ไม่ได้แม่งฟันกูเลย เจริญมือมึง เอื้อนี่ไง
มีแบบยัด
โอ้โหมีเดามีเดาโอ้โหเดา มันเด้าด้วยมันหืดจริงๆอันนี้เออนั่นไงมันดักแทงเลยออกแนวสายโหดโอ้ เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมามันทำหัวผุผุพอพอ เต่าน่ารักบันคานได้ยุบยับ คานยุบจับโอ๊ย แล้วใครมันมายุ่งกับกูโอ๊ยข้างหลังเลยคนเขาถ่ายของน่ารักน่ารักอยู่ไอ้นี่ดิโอ้ เต่าตัวนี้ก็ยังคานต่อไป
แอนเด
เต่าตัวนี้ลองลองแลบลิ้นดิแลบลิ้นแลบลิ้น แลบลิ้นแลบลิ้น
แล้วต้องแลลิ้นต้องเลียตีนใกล้
โอ้ กูรำคาญตัวข้างหลังมากเลยเนี่ย รำคาญชิบหายเลยมาอะไรนักหนาฮะมึงดิหลังเลยมึงอีกตัวหนึ่งเป็นเต่าส้นตีนเลยครับไอ้เหี้ยกูเริ่มสังหรณ์ไม่ดีแล้วมึง
ๆอยู่ที่เดิมอะไรดีแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไปไปโอ้ย